การนั่งสมาธิที่บ้านคือบุญใหญ่ที่สร้างได้ด้วยตนเองตามหลักพุทธธรรม การนั่งสมาธิที่บ้านเป็นบุญกุศลอันยิ่งใหญ่ ที่สามารถสร้างขึ้นได้ด้วยตนเองโดยไม่ต้องอาศัยปัจจัยภายนอกใดๆ การปฏิบัติธรรมรูปแบบนี้ไม่ได้จำกัดอยู่แค่ในวัดวาอารามเท่านั้น แต่สามารถเกิดขึ้นได้ทุกที่ทุกเวลาในชีวิตประจำวัน การนั่งสมาธิไม่ใช่เพียงแค่การทำให้จิตสงบ แต่เป็นการฝึกฝนจิตให้มีพลัง มีสติและปัญญา เพื่อนำไปสู่ความพ้นทุกข์ในที่สุด ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องธรรมะฟังสบาย พื้นที่เล็กๆที่อบอุ่นสำหรับผู้ที่แสวงหาความสงบในใจและแสงสว่างในชีวิต ถ้าคลิปนี้มีธรรมะที่ทำให้ใจคุณสงบ หรือได้ข้อคิดดีๆ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ เพื่อส่งต่อความสงบนี้ไปถึงคนอื่นด้วยนะครับ และกดติดตามช่องธรรมะฟังสบาย เพื่อไม่พลาดธรรมะดีๆ ฟังง่ายสบายใจ ที่เรานำมาฝากกันเป็นประจำ ทุกการติดตามของคุณคือกำลังใจสำคัญในการเผยแผ่ธรรมะให้กว้างไกล บทความนี้จะอธิบายหลักธรรมสำคัญที่เกี่ยวข้องกับการนั่งสมาธิอย่างลึกซึ้ง พร้อมทั้งชี้ให้เห็นถึงความสำคัญของการปฏิบัติธรรมในชีวิตประจำวัน และวิธีการสร้างบุญใหญ่ด้วยตนเองผ่านการนั่งสมาธิ หนึ่ง ความหมายของการนั่งสมาธิและการสร้างบุญ สมาธิคือการตั้งมั่นแห่งจิต หรือภาวะที่จิตสงบจากสิ่งรบกวนภายนอกและภายใน เมื่อจิตมีสมาธิแล้วก็จะเกิดสติ คือความระลึกรู้ตัว และเมื่อมีสติแล้วย่อมเกิดปัญญา คือความรู้แจ้งเห็นจริงตามความเป็นจริง การนั่งสมาธิที่บ้านจึงเป็นกระบวนการฝึกฝนจิตให้มีคุณสมบัติทั้งสามนี้ โดยเริ่มต้นจากการจัดสรรเวลาและสถานที่ที่เหมาะสมในบ้านของเราเอง การทำเช่นนี้ถือว่าเป็นบุญใหญ่ บุญกิริยาวัตถุที่เกิดจากภาวนา คือการฝึกอบรมจิตใจ ซึ่งเป็นบุญขั้นสูงสุดในพุทธศาสนา เพราะเป็นการพัฒนาศักยภาพภายในของตนเองโดยตรง ต่างจากการทำบุญด้วยทาน คือการให้วัตถุ หรือศีล คือการควบคุมกายและวาจา ซึ่งเป็นบุญที่ต้องอาศัยปัจจัยภายนอกเป็นหลัก การปฏิบัติภาวนาอย่างสม่ำเสมอ จึงเป็นการสะสมบุญที่ทรงพลัง เปรียบเสมือนการเติมน้ำในบ่อที่แห้งขอด ให้กลับมาเต็มเปี่ยมอีกครั้ง และน้ำนี้เองที่จะหล่อเลี้ยงชีวิตของเราให้มีความสุข สงบ และพ้นจากความทุกข์ได้ในที่สุด สอง พื้นฐานสำคัญ ศีล สมาธิ ปัญญา การนั่งสมาธิที่ถูกต้องตามหลักพุทธศาสนาจะตั้งอยู่บนพื้นฐานของไตรสิกขา คือศีล สมาธิ และปัญญา ซึ่งเป็นองค์ประกอบที่เกื้อกูลซึ่งกันและกันอย่างแยกจากกันไม่ได้ ศีล สีลัง คือการควบคุมกายและวาจาให้เป็นปกติ ไม่ให้เบียดเบียนตนเองและผู้อื่น การรักษาศีลให้บริสุทธิ์ เช่น การถือศีลห้า ไม่ฆ่าสัตว์ ไม่ลักทรัพย์ ไม่ประพฤติผิดในกาม ไม่พูดปด ไม่ดื่มสุรา จะช่วยให้จิตไม่ถูกรบกวนด้วยความรู้สึกผิด หรือความกังวลใจจากการกระทำที่ไม่ดี เมื่อจิตปลอดโปร่งแล้วก็จะสามารถเข้าสู่สมาธิได้ง่ายขึ้น ศีลจึงเป็นเหมือนการเตรียมดินให้พร้อมสำหรับการเพาะปลูกเมล็ดพันธุ์แห่งสมาธิและปัญญา สมาธิสมาธิคือกระบวนการฝึกฝนจิตให้สงบและตั้งมั่น การนั่งสมาธิเป็นวิธีการหลักในการสร้างสมาธิ การฝึกสมาธิมีหลากหลายวิธี แต่ที่นิยมและเป็นที่ยอมรับกันอย่างแพร่หลายคือ อานาปานสติ คือการกำหนดลมหายใจ เป็นวิธีที่พระพุทธเจ้าทรงใช้เพื่อตรัสรู้ อานาปานสติเป็นวิธีที่เรียบง่าย แต่ทรงประสิทธิภาพที่สุด เพราะลมหายใจเป็นสิ่งที่อยู่กับเราตลอดเวลา เป็นเสมือนที่ยึดเหนี่ยวให้จิตอยู่กับปัจจุบัน ไม่ฟุ้งซ่านไปในอดีตหรืออนาคต การฝึกสมาธิอย่างสม่ำเสมอ จะช่วยให้จิตมีกำลังมากขึ้น สามารถควบคุมความคิดและอารมณ์ได้ดีขึ้น ทำให้เกิดความสงบภายในที่แท้จริง ปัญญา ปัญญา คือความรู้แจ้งเห็นจริง เมื่อจิตสงบและตั้งมั่นด้วยสมาธิแล้ว ย่อมจะเกิดวิปัสสนาญาณ หรือปัญญาที่มองเห็นความจริงของสรรพสิ่งตามหลักไตรลักษณ์คือ อนิจจัง ทุกขัง อนัตตา ได้อย่างชัดเจน อนิจจังคือความไม่เที่ยงแท้ของสิ่งทุกสิ่ง ทุกขังคือความทุกข์ที่เกิดขึ้น เมื่อเรายึดมั่นในสิ่งที่ไม่เที่ยง และอนัตตาคือความไม่ใช่ตัวตนที่แท้จริงของสรรพสิ่ง การเห็นแจ้งในความจริงเหล่านี้ จะช่วยให้เราคลายความยึดมั่นถือมั่นลงได้มาก ทำให้ใจเป็นอิสระจากความทุกข์ทั้งปวง สาม หลักธรรมเพิ่มเติมที่ช่วยเสริมการปฏิบัติ นอกจากไตรสิกขาแล้ว ยังมีหลักธรรมอีกหลายประการที่ช่วยเกื้อกูลให้การนั่งสมาธิที่บ้าน มีประสิทธิภาพและลึกซึ้งยิ่งขึ้น พรหมวิหารสี่ หลักธรรมสำหรับการครองใจให้บริสุทธิ์ได้แก่ เมตตาคือความปรารถนาดี กรุณาคือความสงสาร มุทิตาคือความยินดีเมื่อผู้อื่นได้ดี และอุเบกขาคือความวางเฉย การเจริญพรหมวิหารสี่ก่อนการนั่งสมาธิจะช่วยปรับสภาวะจิตใจให้พร้อม ปราศจากความโกรธ ความอิจฉาหรือความอาฆาต ทำให้จิตใจอ่อนโยนและเข้าถึงสมาธิได้ง่ายขึ้น สติปัฏฐานสี่ หลักการเจริญสติที่ละเอียดลึกซึ้งกว่าการกำหนดลมหายใจเพียงอย่างเดียว สติปัฏฐานสี่คือการพิจารณากายคือการรู้ลมหายใจอิริยาบถ เวทนาคือความรู้สึกสุขทุกข์เฉยๆ จิตคือความคิดอารมณ์ และธรรมคือหลักธรรมต่างๆ อย่างต่อเนื่อง การฝึกฝนสติปัฏฐานสี่จะช่วยให้เรามองเห็นความจริงของกายและใจในทุกขณะ ทำให้สติของเราเฉียบคมและมั่นคงมากขึ้น ขันธ์ห้าคือองค์ประกอบของชีวิตได้แก่รูปคือร่างกาย เวทนาคือความรู้สึก สัญญาคือความจำ สังขารคือความคิดปรุงแต่ง และวิญญาณคือการรับรู้ การนั่งสมาธิเป็นโอกาสที่เราจะได้พิจารณาขันธ์ห้าเหล่านี้ อย่างลึกซึ้ง และเห็นว่าทุกอย่างล้วนเกิดขึ้นตั้งอยู่และดับไป ไม่ใช่ตัวตนที่แท้จริง การเห็นความจริงนี้จะช่วยให้เราคลายความยึดติดใน